สวัสดีครับวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับอาการแบตเตอรี่ของเวฟร้อยสิบไอเสียนะ อีกหนึ่งอาการที่ผมเจอเลยก็คือเปิดสวิตช์กุญแจแล้วเนี่ย ไฟ หน้าปัดก็คือไฟตัว N กับไฟรูปเครื่องยนต์ไฟเกียร์ไฟอะไรเนี่ย มันไม่ขึ้นนะ โดยสังเกตง่ายๆนะฮะง่ายๆเลย ไฟเกียร์ว่างตรงนี้นะมันต้องขึ้นเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจและไฟรูปเครื่องยนต์เนี่ยมันต้องติดขึ้นหลังจากที่เราเปิดสวิตช์กุญแจมันจะติดประมาณสาม สามวินาทีแล้วมันก็ดับลงไปสำหรับไฟเครื่องยนต์นะส่วนไฟเนี้ยมันจะ เปิดตลอดติดตลอดเลยหลังจากที่เราเปิดสวิตช์กุญแจ อาการที่เจอก็คือเปิดแล้วเนี่ย อาการแรกนะเปิดแล้วเนี่ยไฟไอ้ตัวนี้มันไม่ขึ้นนะครับไฟไม่ขึ้น ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งหลังจากที่เปิดสวิตช์กุญแจ เปิดไปแล้วก็นับไปประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ วินะไฟตัวนี้มันถึงเด้งขึ้นมานะฮะสอง ที่เจอเลยก็คือ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วเนี่ย หลอดไฟ มันไม่ขึ้นนะฮะนับไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ เหมือนกัน ไฟไอ้ตัวนี้มันจะค่อยๆสว่างสว่างขึ้นมาเรื่อยๆนะ บางที พอนับถึงยี่สิบ ประมาณสิบวิกว่าๆแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะติดสว่างขึ้นมาทันทีเลยไฟเกียร์ว่างนะแต่บางทีเนี่ย มันจะค่อยๆสว่างค่อยๆหลีขึ้นมาเรื่อยๆนะหลีขึ้นมาจนไปถึงสว่าง ต่อไป นะต่อไปก็คือเปิดไม่ติดเลยนะฮะ เปิดไม่ติดเลย เราต้องสตาร์ทเครื่อง พอสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ย พอเราดับเครื่องแล้วกลับมาเปิดใหม่ไฟตัวนี้ก็กลับมาติดปกติเหมือนเดิม นะ หลังจากนั้นเนี่ย มันก็ทิ้งช่วงไปประมาณสัก เป็นวันนะ เป็นวัน บางทีก็ไม่ถึงวันนะประมาณ สาม สี่ ห้า ชั่วโมงเนี่ยก็กลับมาเป็นอาการเหมือนเดิมแล้ว ทั้งหมดอาการที่เล่าไปเนี่ยมันจะสลับกันเป็นนะ อ่ามันไม่ได้เป็นพร้อมกันทีทีเดียวนะมันจะสลับกันเป็น แล้วแต่ว่ามันจะเป็นไอตัวไหนก่อนนะไม่ว่าจะเป็นไอตัวเปิดปุ๊บต้องนับไปสิบกว่าวิแล้วไฟติดขึ้นมาเลยหรือเปิดปุ๊บนับไปสิบกว่าวิไฟค่อยๆหลีขึ้นมาหรือบางทีมันไม่ติดเลย ไฟตัวนี้ไม่ติดเลย นะแต่พอสตาร์ทเครื่อง เครื่องก็ติดปกตินะฮะเพราะว่าระบบไฟชาร์จมันยังดีอยู่พอสตาร์ทเครื่องไปปุ๊บเนี่ยระบบไฟชาร์จทำงานไปกระตุ้นแบตแล้วเนี่ย สักพักหนึ่งมันก็กลับมาเปิดปิดสวิตช์ได้ปกติไฟไอ้ตัวนี้ก็กลับขึ้นมา ปกตินะเหมือนไม่มีปัญหาอะไรแต่พอทิ้งไว้ช่วงหนึ่งอีกแล้วเนี่ย ก็กลับมาวนลูปอยู่แบบนี้นะฮะอายุการใช้งานของแบตเนี่ย มันก็ ประมาณสามปีแล้วตั้งตั้งแต่วันปีที่ผลิตนะสามปีกว่าแล้ว แต่ใช้งานมาประมาณสองปีกว่านิดๆเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาไป ตรวจเช็คกันนะที่แรกเนี่ยผมก็เฮ้ยมันเป็นที่ขั้วต่อของแบตเตอรี่มันหลวมหรือเปล่าหรือเป็นที่ตัวสวิตช์กุญแจเนี่ยมันหลวมหรือเปล่าสวิตช์กุญแจ นะก็เปลี่ยนไปไปกว่าเหมือนกันนะแต่ก็ไม่คิดว่า มันจะเป็นที่สวิตช์นะก็ลองโยกสวิตช์ดูมันก็ไม่มีผลอะไรเลยจริงๆถ้าหากเป็นที่สวิตช์เนี่ยเราโยกสวิตช์เนี่ยมันต้องมีติดๆดับๆบ้างแหละนะเพื่อนๆแต่อันนี้โยกสวิตช์ก็ไม่มีผลอะไรเลย นะต่อไปก็สงสัยไอ้ตัว ขั้วแบตมันหลวมหรือเปล่าหรือสายไฟตรงขั้วแบตเนี่ยมันหลวมหรือเปล่าก็ ลองดูแล้วนะไม่หลวมนะฮะแน่นหนาดีไม่เป็นสนิมไม่เป็นคราบอะไรนะฮะขั้วแบตสะอาด นะก็มาเช็คแบต นะผมได้ทำการเช็คแบตแล้วเนี่ย แบตเตอรี่นะบางทีวัดได้ แปดกว่าโวลต์นะเพื่อนๆบางทีวัดได้สิบโวลต์ อยู่ช่วงหนึ่งนะ ทิ้งไว้อีกพักหนึ่งมันก็กลับขึ้นมาสิบสองโวลต์เนี่ยอาการที่ผมเล่าไปมันสอดคล้องกัน สอดคล้องกับอาการที่ไฟ มันไม่ขึ้นนะ ตอนที่ไฟไม่ขึ้น แรงดันแบตที่มันจ่ายออกมาเนี่ยมันไม่ถึง มันไม่ถึงสิบโวลต์นะเพื่อนๆอ่ะขั้นต่ำแบบ อย่างน่าเกลียดเลยนะสิบโวลต์ไฟจะติดแหล่ไม่ติดแหล่อยู่แล้วนะเพื่อนๆนะ ไฟมันไม่ถึงวัดได้แปดโวลต์กว่ามันเลยทำให้ อ่าตัวหลอดไฟสองตัวนี้เนี่ยมันไม่ติดครับเพื่อนๆ พออีกอาการหนึ่งนะ อาการที่ไฟมันค่อยๆหลีขึ้นมานะก็คือ วัดทีแรกเนี่ยได้แปดโวลต์หลังจากนั้น ไฟมันเด้งขึ้นมานะฮะไฟจากแบตเนี่ยมันเด้งขึ้นมา สิบโวลต์แล้วก็เด้งขึ้นไปสิบสองโวลต์นั่นหมายความว่า ตอนที่มันอยู่แปดโวลต์เนี่ย แล้วมันค่อยๆไล่ไต่ระดับขึ้นไปจนถึงสิบสองโวลต์เนี่ย หลอดไฟนะมันก็จะสว่างค่อยๆสว่างขึ้นมาตอนที่แรงดันมันอยู่ต่ำสุดประมาณแปดมันก็จะลิบหลีแทบจะไม่ติดเลยพอแรงดันมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไฟก็จะสว่างสว่างขึ้นเรื่อยๆนั่นคืออาการที่สอดคล้องกันนะฮะ แบตเนี่ย แรงดันไฟมันไม่เสถียรนะฮะเดี๋ยวก็กลับไปแปดโวลต์เดี๋ยวก็เด้งขึ้นมาสิบสองโวลต์นะ อาการนี้ ผม คาดว่าเป็นที่แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทำไมถึงการันตีเพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ยอายุการใช้งานของแบตนะ เนี่ยฮะของแบต เอฟ บี เนี่ย อันนี้เป็นแบตที่ผมไปเบิกมานะเพื่อนๆนะจากศูนย์นะฮะเพื่อนๆ สำหรับเวฟร้อยสิบไอก็ได้สองปีกว่าแล้วที่ใช้งานมาเบิกใช้งานมา เอามาดู วันเดือนปีที่เขาผลิตนะ ไอตัวนี้เนี่ยของแบต เอฟ บี เราไปหา search ดูนะ วันเดือนปีที่ผลิตของแบต เอฟ บี มอไซค์มันจะขึ้นมาทันทีใน Google นะในเน็ตนะเพื่อนๆ ให้มาสังเกตตัวนี้เนี่ยตัวหนังสือบนตัวนี้เนี่ย มันจะมีอยู่สองจุดหนึ่งสองนะที่เขาสลักไว้บางตัวเขาก็จะสลักไว้ตรงบริเวณข้างๆพวกนี้นะ แต่ของ เอฟ บี แล้วเนี่ยมันจะสลักไว้ไม่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ไอตัวนี้เนี่ย สองเลขอ่าเลขสองตัวด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นวันเดือนปีเอ้ไม่ใช่มันจะเป็นวันที่ผลิตนะเพื่อนๆนะ เนี่ยฮะ ยี่สิบสี่เนี่ยก็คือผลิตวันที่ยี่สิบสี่ ส่วนตัว Y เนี่ย ตัว Y เนี่ยตามตารางของมันนะฮะมันก็คือเดือนธันวา อ่าวันที่ยี่สิบสี่เดือนธันวาต่อมาก็คือตัว J ตัว J เนี่ย ก็คือปีที่ผลิตซึ่งมันตรงกับปีสองพันยี่สิบ อันนี้คือตามตาราง การดูของวันเดือนปี ที่ผลิตของแบตเตอรี่ เอฟ บี เลยนะเพื่อนๆนะ ยี่สิบสี่ ว่าผลิตวันที่ยี่สิบสี่นะฮะตัว Y ก็คือเดือนธันวาตัว J เนี่ยก็คือ ปีสองพันยี่สิบนะฮะ ปีสองพันยี่สิบนับมาจนถึงปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งปีสองพันยี่สิบสอง สองปีสองพันยี่สิบสาม สามปี สามปีกว่าแล้วฮะเพื่อนๆนะตั้งแต่วันที่เขาผลิตมาจนถึงทุกวันนี้สามปีกว่าแล้วซึ่งมันถึงอายุการใช้งานของมันนะเพื่อนๆหลังจากที่เขา ผลิตออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอามาแจกจ่ายจำหน่ายออกมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็ผมก็ซื้อมาใช้นะฮะตั้งแต่วันที่ผมใช้มาประมาณสองปีนิดๆแล้วเนี่ยก็ถึงอายุมันแล้วเพื่อนๆถึงอายุมันแล้วก็เหมือนกับแบตรถยนต์นะแบตรถยนต์ก็สองปี นะฮะสองปีหรือสองปีนิดๆเนี่ย ก็ถือว่าสุดคุ้มนะเพื่อนๆนะถึงอายุการใช้งานของมัน นะ เนี่ยผมวัด เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะ ตอนนี้เนี่ยแรงดันมัน อยู่ที่ สิบสองกว่าถึงสิบสามนี่แหละเพื่อนๆ นะฮะ อ่า แรงดันอยู่ประมาณนี้นะ สิบสองจุดเก้าเก้า นะเพื่อนๆ สิบสองจุดเก้าเก้า โวลต์นะเพื่อนๆนะ นะบางทีเนี่ยทิ้งไว้นานๆแล้วมาวัดใหม่เนี่ยมันจะอยู่ที่แปดโวลต์สิบโวลต์นะเพื่อนๆไม่ถึงสิบสอง บางทีก็ขึ้นมาสิบสองแบบนี้บางทีก็ตีลงไปแปดโวลต์นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวจะวัด อันนี้ให้ดูนะค่า ซี ซี เอ เนี่ย แบตพวกนี้นะ แบตพวกนี้เนี่ย โดยทั่วไปนะค่า ซี ซี เอ มันจะอยู่ที่ อ่าอยู่ในช่วงนะอยู่ในช่วงเก้าสิบถึง หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆฮะเพื่อนๆสำหรับแบตพวกนี้นะ เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆเดี๋ยวเรามาดูค่า ซี ซี เอ ของไอตัวนี้กันนะ เดี๋ยวผมจะหรี่ไฟลงให้ดูนะ เนี่ยฮะ ค่า ซี ซี เอ เนี่ยมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เองเพื่อนๆนะ ค่า ซี ซี เอ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอยู่ที่ สี่สิบห้า ซี ซี เอ ซึ่งมันน้อยมากครับเพื่อนๆ พวกแรงดันแบตแรงดันอะไรเนี่ยมันยังดีอยู่ฮะ แต่ไอตัวนี้เนี่ยน้อยมาก อันนั้นบนสุดนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่สิบห้า ซี ซี เอ นะ โดยปกติเนี่ยมันต้องอยู่ที่ขั้นต่ำเลยอย่างขี้เกียจ อ่า เก้าสิบ นะเพื่อนๆ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่านะ อันนี้ก็เอามาฝากกันครับ สวัสดีครับ